สิบเก้านะคะ วันนี้ดิฉันนะคะจะมาเล่น Roblox ครั้งแรกนะ ผมอาจจะเล่นดูๆหน่อยนะ ช่วงนี้ผมก็จะเล่นเนาะ โจโจโจ ผมไม่ได้เล่นได้ บางทีก็เล่นได้บางทีก็ ไม่ได้เล่น ประมาณนั้นเลยเนาะ เวก เวกว่า เอามาหน่อยดิ โอ้ เย่เวก นายต้องมาแล้วแหละ คือช่วงนี้คือไม่ไม่เล่นวิกเลยอะ เรียกง่ายๆเล่นไม่เป็นนั่นแหละ ย้ำคลิปดองนะคะ อย่าหาว่าคลิปไม่ดองนะเว้ยมึง คลิปกูดองทุกคลิป ว้ายมึงเสร็จแล้วยัง ตอนนี้มีคนอยากเล่นแบบ เออสกินน้ำหอมมันฉันก็มีนะก่อน มันเป็นของ นั่นแหละที่ไม่ใช่ของอิโคโมะ เออนั่นแหละฉันมีอะแก โอ้เป็นเวอร์ชันรุ่นโทรศัพท์เก่านะ อ่าฮะ อ่า เมื่อไรจะรอ เฮ้ยแวก มาหรือยัง อืม โอ้ย เรียกชิบแล้ว อ่ะคลาวมึงชิบหายแล้วเด้อ ว้าว อ่า ไหนวะ อืม เล่นยังไงก่อน ขอโทษเพื่อน สรุปมีใครปั่นอยู่ไหม อืม อืม มีคนของช้ามาก แล้วคุณก็คือของช้ามากๆโอ้แฮก แกหิวก่อนมา อ่าไม่ได้เอาฮิวเร็วมาไอ้ชิบหาย กูลืมเอาฮิวเร็วมา อืมเอาไปให้เขา เออ เอา ข้าวหรือเปล่า ข้าวข้าวปะ อืม ข้าว อืม อืม ไม่เคยนะใครน่าจะปัดช้า น่าจะปัดช้ามากๆไม่มีเพื่อนบ้านหลังนี้ ยังไงตกใจเพื่อนหลัง เราอาจจะเล่นเร็วๆนะ เพราะว่านิ้วเราเจ็บนะคะ ทางลัดเออ ไปแล้ว เอ้ยแล้วมึงอยู่ไหนวะเนี่ย อ่ะชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้วไงมือไอ้ มันต้องหยิบกูแน่ โอเค เอาเอา โอ้ ตก ไอชิบหาย ขอไปล้มที่ไกลๆจากตรงนี้ แถวกำแพงตรงนี้แหละเออ เจ็บ เจ็บไว้หลายเด้อ เออแต่มันจะลงจะ สวัสดีครับคุณน้ำหอม โอ้ เอ้ย คุณลืมดูเลย เล่นครั้งแรกก็เดือเดืออย่างนี้เลย เจอฉันเดือจังเลยอ่ะ เอาช่วยใครวะ น่าจะอยู่กับแพทนะ สรุปนะฮะจาก กลาย จากตัวปั่นแม่งกลายเป็นตัวฮิวซะงั้น สวัสดีครับ สวัสดี โห อะไรยายขอโทษ เดี๋ยว ข้ามข้ามหน้าต่างเร็ว ข้ามหน้าต่างเร็ว ข้ามหน้าต่างเร็ว ลากให้แพทไป ข้ามหน้าต่างเร็วนะ ได้อีชิบหาย ว้าว ว้าว อีพี่โจมึงมาทำเหี้ยอะไรกูวะ ว่ายชิบหายแล้วมึงเอ้ยว่าย หลบเข้าตลอดเลยนะกูก็เล่นครั้งแรกก็อย่างนี้แหละ อ่ะไม่เอาโอเค ไปละ ใช่ ว้ายว้าย อ้าว อ้าว สรุปเพื่อ เพื่อวาย เพื่อ ว่ะ ฮะฮะ ฮะ สวัสดีครับ ขอปั่นนะครับ ขี้เกียจฮิวแพท อย่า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 ไอ้ จุดอะไรของมัน กูทายพี่เถอะ เออมันจุดอะไรวะเนี่ยวะ ไปเลยเพื่อจะไปเด้งลมที่ไหนก็ไป เอา อันนี้ให้น้ำหอม โอ้ โอ้เจ็บ ไม่ไม่ได้รับจดหมายหรอกแก เออจะออกไปก่อนได้ ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้ เอ้ เพชรวิ่งกูจะวิ่ง แพ้ ไม่อยากจะเชื่อว่าแกเป็นคนแบบนี้แพท โอ้ เออค่ะเล่นเล่นแบบ ไม่ใช่ตี้เราก็อย่างเงี้ยนะ เล่นครั้งแรกก็คือดื้อมากเลย เล่นครั้งแรกโคตรดื้อเลย ไหนแล้วอ่ะ เย้ เออใช้ลูกเอ็นไปแล้ว อะไรวะ ไม่ใช่ลูกเอ็นไปแล้วนะ เอาจริงๆเหอะไปที่อื่นดีกว่า มันอยู่ไหนแล้วนะ อยู่คนเดียวเลย ฮัลโหล วิ่ง ต้องการคน ไปแล้วอ่ะ โอ้ยอยู่ประตูนู้นอ่ายิงมิดกันหมดเลย คนทิ้งเว ก ว้ายวิ่งวิ่งตั้งไกลไอ้ห่า โอ้หวัดดีเพชรโอ้ วิ่งตั้งไกลโอ้ปวดขาเหลือเกิน วิ่งอยากพักอ่ะ วิ่งว้าไปไหนวะ อ่ะเอา อ่าชิบหายแล้วไง ไปช่วยคลาวใช่ไหมเนี่ย อืม โอ้ยโอ้ย เขาที่หลุดไป ว้ายอีกาขึ้นหัว ไม่ถอดนาน ไม่ ว่า เออ วาย วายมันไม่บอกกันนี่ ห่วย ไหนกันวะ หน้าประตู โอ้ยอยู่ไกลชิบหายเลย ฮะ แพทเวง แพทเกมมีบ้งใหญ่ไม่ใช่หรอ เออ ใช้บ้งใหญ่เลยฉัน แพท ไปเลยไปไหนก็ไปเลยไป จะช่วยแพทวอย ช่วย ไอแบตเตอรี่เวน ไม่เป็นไรผมมาช่วยแล้ว วี วี เว เว เออ เวงออกไปเลย เวง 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 อ่ะไหนก็มาแล้วเอาไปอีกหนึ่ง ไป